ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองจากสถานีหัวหินปลายทางกรุงเทพกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับก็ มารอส่งพี่จ่าบอลนะหลังจากที่ ร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้นะ <laughs> พร้อมเสบียง
เสบียงพร้อมครับเสบียงพร้อม เนี่ย
<laughs> อืมจะไม่
มาราชบุรีครับต้องต้องกินก๋วยเตี๋ยวนะ
อืมจะไม่ซื้อเสบียงระหว่างทางแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง
ใช่ นี่คือระเบียบนะครับ <laughs> โอเคมาแล้วนะครับ จี เอ นะครับ
วันนี้ จี เอ นะครับ สี่ห้าสี่สอง
จี เอ หมายเลขสี่ห้าสี่สองนะครับมาแล้ว โอเค โอ้ที่ว่างเยอะอยู่นะไป
อันนี้สูงขึ้นไม่ได้
<laughs> ขึ้นไม่ได้ก็ต้อง
สูงเกินครับขึ้นไม่ได้
<laughs> ก็ต้องขึ้นตู้นี้แหละนะ ให้เดี๋ยวรอรถมาจอดนิ่งก่อน โอเคโบกมือให้ประชาชนครับแล้วก็เสด็จขึ้นรถ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ อ่านั่งตัวนี้เลยใช่ไหม
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองหกสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
ได้ไหม ได้เนาะโอเค ได้เปล่า
เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้ว <laughs> โอเคเออใช่ ล็อกดีหรือเปล่า
ฮะ
ล็อกดีเปล่า <laughs> ไม่ใช่จู่ๆไปแล้วลงมาเป็นกิโยตินนะ <laughs> ก็พูดเล่นกันไปนะตอนนี้ ก็ วันนี้ก็มาผจญภัยด้วยกันเนาะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนะครับ ก็มารอส่งพี่จ่าบอลนะกลับกรุงเทพนะครับ นั่นแน่ทักทายพี่อาร์ตนะ เออ
ขอบใจทุกคนที่มาส่งวันนี้
โอเค
ทั้งเฟนเดอร์ทั้งไมเนอร์แล้วก็พี่อาร์ต
<laughs> ขอบคุณประชาชนนะครับแล้วก็กลับแล้วบ๊ายบายเจอกันพี่
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเคก็ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณพี่จ่าบอลมากๆนะที่มาผจญภัยกันในวันนี้นะครับก็เดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ